One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีมังกรวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีมังกรทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ จิ๊บได้เปิดจิ๊บได้เปิดไพ่และอธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่แล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะอันนี้ภาพรวมนะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้คนไหนดวงแรงๆก็จะตรงเป๊ะมากอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะทัก จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับราศีมังกรที่เป็นโสดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนที่มีคู่ราศีมังกรที่เป็นโสดค่ะมาดูความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือนกันยายนสำหรับราศีมังกรนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบปิดบังเนาะไม่รู้ว่าปิดบังความรู้สึกหรือว่าคุยกันโดยที่ไม่ได้บอกใครแอบคุยอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนหรือคุยกันไปโดยที่ไม่รู้ว่าสรุปว่าเราคบกันแบบไหนไม่มีสถานะเออคุยไปเรื่อยๆแบบปิดบังแบบไม่มั่นใจแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ด้วยนะ มีคนนึงที่ทำตัวเหมือนหวานมากเหมือนเป็นแฟนกันมีคนนึงที่ก็พยายามจะปรับความเข้าใจพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันปรับปรุงทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นคู่รักที่ดีต่อกันแต่ว่ามันก็ยังมีสามดาบทิ่มลงบนหัวใจมันคุมไปด้วยความเสียใจ ไม่รู้ว่าทำไมนะให้ระวังนิดนึงนะคะสำหรับราศีมังกรที่คุยอยู่ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์แบบปิดบังไม่รู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่นั้นนะเขามีคนอื่นหรือเปล่าที่ทักแบบนี้เพราะว่ามันมี The Fool อยู่ในบทสรุปมันแปลว่าต่างคนต่างอยู่ชนิดที่ว่าไม่ผูกมัดกันนะแล้วมันก็คุมด้วยสามดาบเพราะฉะนั้นน่ากลัวค่ะถึงแม้ว่าใครบางคนจะทำตัวหวานมากหวานเหมือนเป็นคู่รักไม่รู้ว่าเขาหรือคุณนะแต่ว่ามันมีอะไรโมเมนต์ที่น่ากลัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุยไปก่อนนะเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้อาจจะเป็นแบบนี้เดือนหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะอ่ะมา มาดูกันต่อว่าแล้วคนโสดสนิทราศีมังกรล่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับราศีมังกรที่โสดแบบโสดสนิทมีโอกาสค่ะรุ่นน้องค่ะไพ่ใบนี้นะคะคลุมเรื่องราวนี้ไว้อาจจะเป็นคนที่ มีอายุน้อยกว่าคุณประมาณห้าปีหรือไม่นะก็เป็นคนเก่าที่เคยผ่านเข้ามาแล้วกลับมาขอคืนดีก็เป็นไปได้แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทะเลาะกันตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> จะกลับมาก็ทะเลาะกันซะแล้วหรือไม่ก็เด็กน้อยคนนั้นอายุน้อยกว่าคุณห้าปีเนี้ยเขาก็ชวนทะเลาะกับคุณซะแล้วนะคะตัวคุณเองรู้สึกเฉยๆสนใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าความรักมันมีบาดแผลเลยไม่อยากสนใจราศีมังกรก็เป็นตัวแม่ไปอีกนะเออก็รู้สึกเฉยๆอะทำไมอะเออ จะเข้ามาง้อก็เข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วคนที่เข้ามาส่วนใหญ่อะเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยังตอกย้ำอยู่นะเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรที่เข้ามาในเดือนนี้ไพ่ยังตอบย้ำอยู่ว่าอาจจะเป็นคนเก่าอยู่ในบทสรุปเลยนะ อาจจะเป็นคนเก่าหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าห้าปีไพ่ยังย้ำอีก เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขทำให้คุณน่ะได้มีแสดงออกถึงความเป็นเด็ก หรือความไร้สาระออกมาเยอะมากกับคนคนนี้ทำให้คุณยิ้มได้คือราศีมังกรเป็นลักษณะของราศีที่เคร่งเครียดพอสมควรแต่พออยู่กับคนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไร้สาระได้สบายๆแล้วก็หัวเราะทั้งวันเอออารมณ์ประมาณนี้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขดีมีความสุขกับตัวเองเป็นคนโสดที่มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากๆเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อสัตย์ด้วยนะคนคนนี้แต่เป็นคนที่มองว่าความรักมักเป็นไปไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรีบร้อนในการเดินทางบ่อยๆอยู่ๆก็อยากมาหาอารมณ์ประมาณนี้เอออยู่ๆอยากกินกาแฟไปด้วยกันไหมอารมณ์ประมาณนี้เลยนะเขาหรือเธอคนนั้นจะมีลักษณะแบบนี้นะคะก็ดูแล้วกันถ้าราศีมังกรพร้อมไปก็ไปนะคะเอออะ มาดูกันต่อนะคะว่าไพ่จะแนะนำราศีมังกรที่เป็นโสดว่าอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คุณเนี่ยยังลังเลในเรื่องของความรักและลังเลในความสัมพันธ์มากๆคุณเป็นห่วงทุกคนในรอบตัวของคุณคุณสนใจเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณแคร์สังคมของคุณมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างลังเลแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แน่ใจไม่พอใจแต่ตัวคุณเองอะรู้สึกว่าคุณอะอยากดูแลเขาคนนั้นหรือมีความรู้สึกว่าถ้าจะเป็นแฟนกับใครสักคนอะฉันอยากเป็นแฟนที่เพียบพร้อมในทุกเรื่องอารมณ์ประมาณนี้หรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากได้ผู้หญิงที่มาดูแลคุณแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแม่เลยอ่ะไม่อยากเล่นเล่นเรื่องความรักแล้วคุณจึงลังเลนะคะเพราะเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดในเดือนนี้เอาเป็นว่าไพ่แนะนำอะไร ไพ่แค่บอกว่าคุณก็แค่ตัดสินใจ เพราะไพ่ที่คุมไว้เป็นไพ่ของการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว ถ้าคุณอยากมีความรักดีๆคุณก็ต้องลองออกลองอะนะลองทำความรู้จักบ้างคุณแคร์สังคมแล้วก็ลังเล เหลือเกินอะไรประมาณนี้เออไพ่บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นนะ เท่าที่ดูจากไพ่ไพ่แค่บอกว่าคุณน่ะลังเลมากๆเพราะฉะนั้นลองดูค่ะอย่าเพิ่งรักอย่าเพิ่งปักใจลองศึกษากันก่อนแนะนำสำหรับคนโสดนะเพราะว่าเท่าที่ดูมันก็ไม่มีอะไรเสียหายคนโสดสนิทคนที่เข้ามาก็ดูจะโอเคนะถึงแม้เขาจะดูเป็นเด็กหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ตามคุณไม่ต้องแคร์สังคมบ้างก็ได้นะคะราศีมังกร สำหรับราศีมังกรนะคะที่มีคู่แล้วมาดูกันค่ะว่าความรักในเดือนกันยายนสำหรับราศีมังกรที่มีคู่มีแฟนแล้วนะเป็นอย่างไรบ้างมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะราศีมังกรเป็นเหมือนเพื่อนกันค่ะช่วงนี้เป็นคู่รักแบบเพื่อนอยู่ด้วยกันกินด้วยกันไปด้วยกันนะคะอารมณ์เหมือนเพื่อนค่ะคุยกันได้เฮฮากันได้บ่นกันได้ว่ากันได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองเยอะดูแลตัวเองกันเยอะแสดงความเห็นแก่ตัวกันเยอะขึ้นนะเอออารมณ์ประมาณนี้มีการเล่นเหลี่ยมใส่กันบ้างโกหกปิ้นป้อนกระล่อนเล็กน้อย อารมณ์ประมาณนี้นะคะเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็มีคำพูดที่ไม่ถูกหูบ่อยนะเออพอเป็นเพื่อนกันเนี่ยคู่รักที่ลักษณะแบบเพื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือปัญหาของเรื่องของการที่ไม่เกรงใจกันคืออารมณ์เหมือนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันแล้วไม่เกรงใจกันไม่มีมารยาทต่อกันในเรื่องของความรักอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเรื่อง คำพูดจึงเป็นปัญหาอันดับต้นๆของคู่รักที่เป็นคู่เพื่อนคือมีลักษณะนิสัยเหมือนเพื่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบแฟนนะนะมักจะมีปัญหาเรื่องคำพูดเดือนนี้ราศีมังกรเป็นแบบนั้นค่ะแถมไพ่ห้าดาบนะคุมเรื่องราวนี้ไว้คือคำพูดจิกกัดคำพูดรุนแรงคำพูดที่รู้สึกโดนแทงเข้าไปที่หัวใจอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าราศีมังกรทำกับเขาหรือเขาทำกับราศีมังกรนะเพราะฉะนั้นใครมาเห็นคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะราศีมังกรหรือชาวส่องแฟนของราศีมังกรนะให้ระวังเรื่องของคำพูดไว้ละกันเดือนนี้มีปัญหาเฉพาะเรื่องของคำพูดเนี่ยล้วนๆเลยค่ะอย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อในเจาะลึกของความรู้สึกนะว่าคู่ของราศีมังกรเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนก่อนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีมังกรคะคุณสนใจคู่ของคุณสนใจเรื่องการงานมากเป็นพิเศษพลังงานอาจจะสลับกันนะอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีมังกรแทนก็เป็นไปได้นะแล้วก็พลังงานมันสลับกัน คู่ของราศีมังกรสนใจเรื่องงานเป็นพิเศษ แต่ว่าก็ยังให้ความสำคัญกับคนรักและต้องการความสำคัญกับคนรักเช่นกันรู้สึกดีรู้สึกมีความสำคัญอยู่แล้วค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับราศีมังกรอารมณ์ประมาณนั้นนะแต่ว่าในบางครั้งอ่ะก็รู้สึกน้อยใจ ที่เหมือนราศีมังกรไม่ค่อยใส่ใจรู้ว่าเป็นที่หนึ่งของกันและกันและเป็นคนที่สำคัญที่สุดแต่ทำไมไม่ค่อยใส่ใจเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคู่ของคุณเขารู้สึกว่าราศีมังกรนะชอบใช้ความเด็ดเดี่ยวกับแฟนจังเลยแล้วก็มีคำพูดที่เจ็บแสบ คู่ของราศีมังกรรู้สึกว่าคำพูดไม่ดีเลยรู้สึกเจ็บใจเสียใจเกี่ยวกับคำพูดที่ไม่ดีและรู้สึกว่าคำพูดต่างๆมันดูเด็ดขาดมากเกินไปมันทำให้ ความรักน้อยลงเขารู้สึกแบบนี้นะอย่างอื่นเขาไม่ได้คิดเลยอย่างอื่นคือดีหมดนะคะมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเด่นชัดเลยสำหรับคู่ของราศีมังกร งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีมังกรเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้บ้างราศีมังกรไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ราศีมังกรรู้สึกว่านี่คือความรักที่ดีที่สุด เป็นคู่ที่ดีที่สุดสำหรับฉัน มันคือความรักที่หวานมาก เพราะเราทำกับเขาไง เขาไม่ได้มาทำกับเราไงนะ ราศีมังกรถ้าได้มาดูนะ หยุดตัวเองเรื่องของคำพูดนิดนึง เฉพาะเดือนนี้ เฉพาะเดือนนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นตลอดเวลาไม่ใช่ แต่เดือนนี้มันเป็น มันเป็นสาเหตุ เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุด แล้วก็ไพ่บทสรุป เอ้ยไม่ใช่ไพ่บทสรุป ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่แห่งความหงุดหงิดค่ะ เดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ พยายามที่จะกดความหงุดหงิดเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะไม่แสดงออก แต่จริงๆมันออกมาทางสีหน้าและคำพูดไปแล้วค่ะท่าน ราศีมังกรคะ คุณเอาอกเอาใจเก่ง คุณรู้สึกว่าคนรักเอาอกเอาใจคุณเก่ง แต่คุณเนาะชอบชอบลังเลในเรื่องของความรักช่วงเนี้ย ลังเลไปลังเลมา ไม่รู้ทำไมลังเลรู้แหละว่านี่คือความรักที่ดีที่สุด หงุดหงิด หงุดหงิดเก่ง ลังเลเก่ง ไม่รู้ทำไมนะคะ แล้วก็ปาร์ตี้เก่งด้วย ราศีมังกรช่วงนี้ออกสังคมเยอะนะคะ รู้สึกสนุกสนานไปกับสังคม รู้สึกมีความสุขกับการร่วมกันทำอะไรหลายๆอย่างกับคนรัก รู้สึกดีหมดเลย เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะ ราศีมังกรรู้สึกมีความสุขมากๆแค่รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ถือว่าน้อยมาก ไพ่ใบนี้คือน้อยมาก ไม่ใช่ปัญหาของชีวิต เพราะฉะนั้นความหนักใจไปอยู่ที่คู่ของราศีมังกรค่ะ เจอคำพูดที่เจ็บแสบของราศีมังกร โดยที่ราศีมังกรไม่รู้ตัวนะคะ บอกไว้เลยว่าราศีมังกร ไม่รู้ตัวค่ะ งั้นมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วไพ่จะแนะนำราศีมังกรที่มีคู่แล้วว่าอย่างไรบ้างควรทำอย่างไรกับเดือนนี้เกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีมังกรคะ คุณอาจจะปฏิเสธนะ ว่าคุณน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นหรือตัวคุณเองอาจจะพูดเหมือนบอกเลิกเขาไป บอกเลิกเขาหรือเธอคนนั้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะแล้วก็นี่ไพ่มาย้ำว่าเรื่องของการขาดความรักเป็นปัญหา เรื่องของการปิ้นป้อนของคำพูด หรือการมีเล่ห์เหลี่ยมที่มากเกินไปเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นนะราศีมังกรเอาเป็นว่าคุณอาจจะ รู้สึกไม่ไว้ใจคู่ของคุณ ทำให้คุณพูดจาอะไรไม่ดีออกไปเพราะไพ่ใบนี้มันติดตามมานะตั้งแต่ชุดแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความไม่ไว้ใจอยู่คำพูดที่ไม่ดีมันอาจจะตามมาคุณไม่ต้องคิดมากเลยเพราะไพ่ทุกใบไม่ได้บอกเลยว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่เป็นคู่ของราศีมังกรมีอะไรแอบแฝง เขาสนใจเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นราศีมังกรไพ่บอกว่าการที่ขาดความรักและการไม่ไว้ใจกันมีเล่ห์เหลี่ยมต่อกันการระแวงต่อกันเนี้ยเป็นปัญหาให้คุณคุยกันดีๆสื่อสารกันบ่อยๆนะเพราะจริงๆแล้วคุณคือคู่ที่ซื่อสัตย์และเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะฟังแบบนี้แล้วราศีมังกรนะ น่าจะสบายใจขึ้นแล้วก็อาจจะลดคำพูดหรือความไม่พอใจลงอาจจะทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้นนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการทำความรักให้ดีขึ้นในแต่ละเดือนละกันเพราะไพ่จิ๊บอะส่วนใหญ่ขึ้นขึ้นออกมาเป็นปัญหาเป็นอะไรที่ควรจะแก้ไขประมาณนี้นะคะจะได้รู้แนวทางในการใช้ชีวิตคู่ให้ดียิ่งขึ้นนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ